การผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ได้เริ่มขึ้นแล้วที่นี่ ที่ Dragon Ball Minecraft
รู้เปล่าโอ้ยคุณไม่ช่วยผมเลยคุณเพชร
ไม่ช่วยหรอกครับ
รู้ดิ
เองเลยครับ
ในเซิร์ฟนี้เรายังอยู่กันสองคนเนี่ย ไอ้คุณอยู่กับที่ก่อนทำไมคุณอยู่กับที่ก่อนทำไมคุณไม่มีควันอ่ะ ทำไมคุณไม่มีควันอ่ะเนี่ยผมมีควันเนี่ย
ผมไม่ใช่คนมีไฟครับ
เดี๋ยวผมต้องเอาเข้าไปเอ้ยโอ้โหทำไมคุณมีของเต็มคุณถังขยะเขาก็มีให้โอ้โหคุณดู
อ้าว
อย่างเงี้ยโลกถึงร้อนเพราะคุณเนี่ยทิ้งขยะในน้ำเนี่ยน้ำเน่าเห็นป่ะ
ไม่เกี่ยว น้ำเน่าไม่เกี่ยวเลยครับ
ไม่เบรกแล้วเดี๋ยวผมมาหนึ่ง อะไรเนี่ย เฮ้ยอย่าดิอย่าดิโอ้โหเดี๋ยวผมทิ้งของบ้าง เอาเฮ้ยผมมีได้นี่มาก่อนได้นี่มาเฮ้ยมันมืดแล้ว มันมืดแล้วมันมืดแล้วลงไปด้านล่างก่อนเร็วลงไปด้านล่างเร็วลงไปด้านล่างอยู่ไหนอะเฮ้ยผมมีของให้คุณ เอาไปไอ้นั่นอะมันมีคนเอามาให้ผมอะตอนที่เราก่อนตายตอนก่อนตายอะ
รู้สึกว่าชุดนี้ใส่แล้วตายนะฮะ
นะฮะ
ฮะ
ผมจะแพ้ควันมันอะ
ฮะ
ดูดิผมมีควันอะผมมีควันเหมือนบั๊กติด
คุณเป็นคนมีไฟไง
ไอ้น้ำยาสับพะรดนั่นน่ะ
คุณมีคนเป็น
โอ้ยโอ้ยเจ็บ
คนฉาคุณ
เอ้ยคุณอยู่นิ่งๆดิคุณอยู่นิ่งๆดิอยู่นิ่งๆดิ
คนมีไฟ
เฮ้ยทำไมชุดคุณไม่มีควันขึ้นอ่ะคุณชุดคุณควันขึ้นป่ะคุณเพชร
ชุดผมไม่ร้อนครับ
โอ้ยไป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  เฮ้ยไปต่อสิมังลูกแก้วมังกือน่ะลูกแก้วดราก้อนบอลชิ้นที่หนึ่งแล้วคุณรู้หรือเปล่านะ
ปะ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 
เอ้ยช่วงนี้คุณเป็นไรอะ เมื่อกี้ตอนก่อนเนี่ยคุณรู้เปล่าคุณทำให้ผมเฮ้ยอะไรอะ
เป็น อะไร
Ender Chest อ๋ออ๋อกล่อง
ไม่เคยเห็นเอ้า
เห็นครับเคยเห็นแล้วครับ แต่มันวางตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่อะช่างเหอะช่างเหอะไปเถอะ
ออฟโซนออฟโซน
ไปป่าใหญ่ต่อ หน้าป่าใหญ่ หน้าดินแดนป่าใหญ่วึบเข้าวาร์ปไป วึบวึบ มาดิ เฮ้ยคุณหายไปไหนคุณไม่ตามผมมาเลย
ข้างหลังคนเนี่ย
สงสัยแหลกนะฮะ เราขนาดเราอยู่ด้วยกันสองคนยังแหลกเลยนะครับ มาสิครับ
โอ้ยโอ้ย
เอาเดี๋ยวคุณวาร์ปเดี๋ยวคุณออก
โอ้ยโอ้ยโอ้โหเอ้า
เฮ้ย ผมมีควันตามตัว เดี๋ยวพอเราฆ่าบอสตัวนี้เสร็จเราต้องทิ้งของนะไม่งั้นเดี๋ยวมันโกงเกินนะครับ เราใช้ชีวิต
ป่าใหญ่
เร็วผมอยู่ในถ้ำแล้วผมลงมาแล้วเนี่ยผมลงมาแล้วเนี่ย ลงแล้ว
เราอิมมอร์ทัลแน่ๆเลยใส่ชุดเนี้ย
เออ immortal ไง ผมว่าเราตีซอมบี้ไม่กี่ทีก็ตายแล้วเพราะเราไอ้นี่แล้วไงเราฆ่ามัน เหลือไม่แต่เราตีมันไม่โดนเลยนะ เออโหตก
ทางลงอยู่ไหนครับ
เอ้าก็ตามดอกไม้มาดิไม้สีแดงอะ ผมยังงงกับ
ดอกไม้สีแดงเต็มเลยอ่ะ
ควันผมอะก็ตามมาสิครับคุณจำอะไรไม่ได้เหรอฮะ
อ๋อเจอละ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 
เดี๋ยวนี้สมองคุณจำแต่เรื่องอะไรบ้างครับเนี่ย นอกจากเรื่องแห่งความรักของคุณเนี่ย
อ๋อ
อะไรครับมาองมาออกอุ้ยโอ้โหโอ้โหใส่กระดูกโอ้กระดูกอ้ากระดูกโอ้ยโอ้ยพระเจ้าช่วย
ก็จำได้เรื่องเดียวครับ
ไม่อยู่แป๊บเดียวกระดูกมาเต็มเลยครับคุณ
อะไรครับ
กระดูกเต็มเลย
อะไรเฮ้ย
กระดูกอะไร อะไร อะไร บอสกระดูกเต็มเลยอะไรจะมาหอมมาเฮ้ออะไร
ตกใจ เฮ้ย
อะไรล่ะครับเร็วๆขึ้นมาเร็วครับผมก็โดนเล่นงานอยู่ไม่ไหวนะฮะเราต้องปิดกั้น
โอ้โหมาซูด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 
อะไรครับ อย่ามาสู้แถวนี้ครับ เร็วๆครับ เร็วๆครับผมอยู่ไม่ได้ครับถ้าคุณไม่มีคุณ
ตกใจของจริงนะเนี่ย
มันอยู่ไม่ได้ ถ้าไม่มีคุณ มันอยู่ไม่ได้ ประตูเปิดออกแล้ว
เฮ้ยวาร์ป
เหลือมันตัวเดียวซอมบี้ลูกน้อง
เฮ้ย
<laughs> คุณเห็นไหมดูดิอุ้ยโอ้โอ้
โช วก อ้าว
<laughs> เฮ้ย เฮ้ย ในที่สุดเราก็รู้แล้วใครเป็นซอมบี้ เราโอ้โหคุณ โอ้โหคุณเนียนมากอะฮะคุณมาปลอมเป็นซอมบี้ได้ไงครับเนี่ย คุณเอามาเลยครับเอาดราก้อนบอลมาเลยฮะคุณมันเป็นผู้เล่นที่แอบแฝงนั่นเองคุณมันเนียนมากครับคุณต้องเอาดราก้อนบอลมาให้เลย อะไรเนี่ย อะไรมันเตรียมการโอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วได้ดราก้อนบอลแล้วโอ้ชาลาเฮชาลา
ชอบ
เฮ้ยคุณครับคุณอยู่กับที่กันครับ
ครับ
เห็นไหมครับผมรู้แล้วครับว่าใครเป็นคนที่บงการเรื่องนี้ ผมแหม่งแม่งตั้งแต่ตอนแรกแล้วครับ
ใครครับ
ควันที่ลอยติดตามตูดผมเนี่ย
ใครครับ
ผมรู้ว่าแล้วเนี่ยอีเนี่ยอีลุดลุดเนี่ย ต้องเป็นคนอยู่เบื้องหลังเนี่ยเพราะว่าผมเห็นหัวลุดลุดตั้งแต่ part แรกแล้วไงฮะสุดท้ายมันก็เป็นบอสเราครับ
ครับ
โอเคครับเรามาอ่านหนังสือกันเนี่ยฮะ ดราก้อนสวอต ข้าแพ้แล้วเจ้าข้าแพ้แล้วเจ้าจงเอาสิ่งที่เจ้าต้องการไปได้เลยนะ
โอ้
นี่คือของรางวัล ดราก้อนบอล โอเคเย้ในที่สุดเราก็กลับบ้านนะครับ เฮ้ย โอ้กลับบ้านยังไงเนี่ยทางเปิดเข้าไม่มีงานเข้าแล้ว
นี่ครับแหม
ฉลาดนะครับ
โอ้ไม่ขดประตูอ่ะ
เออใช่เอ้ยเอาประตูหน่อยเอาประตูหน่อย <laughs> ของฟรีไม่มีในโลกครับ <laughs> โดโดเราวิ่งหนีวิ่งชาลาเฮชาลา วิ่งนะครับ บอกแล้วได้ยินเสียงป่ะ
เอ้ยอื้อ
อะไร โอ๊ยเจ็บ ปัญหาใหญ่คือตอนกลับไม่แหละฮะเฮ้ยผมเห็นยุง ยุงสีม่วงครับตอนนี้ผมเห็นยุงสีเขียวคือตามมันตามตัวผมอยู่ มันคือควันครับ เฮ้ยเราสัญญาแล้วนะว่าพอเราล้าง
เดี๋ยวคุณอยู่ตรงนั้นก่อนอย่าเพิ่งไปไหน
อะไรครับ
อยู่ตรงนั้นก่อนคุณอยู่ตรงนั้นก่อนอย่าเพิ่งไปไหน
ทำไมครับ
อยู่ตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวตรงนี้ฮะครับ
อย่าเพิ่งไปไหน
เกรียนนะครับ ไอ้คุณเกรียนมาก ชาลาเฮชาลา บอกแล้วกำตามสนองเอาเฮ้ยเจ้าคุณข้างผมแสดงว่าคุณจะกลับบ้านเนี่ยครับ โอ้
อุ้ย
ผมใส่เกราะเทพมาคุณตีผมคุณตายเลยไง เฮ้ยใครอยู่ผมเนี่ย เฮ้ย กลับบ้านกลับบ้าน โอ้ยเหี่ยวเหี่ยว เห็นไหมฮะกรรมตามสนองฮะคุณจำตอนที่ผมตีคุณครั้งแรกได้ไหมตอนที่วาร์ปมาป่าใหญ่อะ
โอ้โห เลย
โดนเลยฮะเป็นไงฮะ
ลืมเลยอ่ะตีตายเลย
ดาบไม่ใช่ดาบธรรมดาดาบเทพไปนะบวกคิละ1,000นะคุณฟาดผมทีนี่ โล่ผมก็ไม่ธรรมดานะฮะ ปักเลยครับ
หนึ่ง1,000เลเวล1,000อ่ะใส่สี่อันอ่ะโอ้โห
โอ้ อะครับ
ตีทีซ้อน damage กลับมา
โอเคตอนนี้เรามาอยู่ที่บ้านแล้วนะฮะคุณลงมากับคุณอยู่ที่บ้านนะครับบ้านของเรา
แล้วครับอยู่แล้ว
สองสามคนเอ้ยทำไมหัวเป็นหัว creeper แล้วอ่ะมันเปลี่ยนเจ้าบอสใหม่หรือไงเนี่ยดูดิ พอหลังจากฆ่ารุดตายเป็นหัว
มันเป็นหัวคิด
creeper แล้ว อีรุดรุดเป็น
เออ
แสดงว่าเรื่องนี้มันต้องมี ใจแอนโดยรุดรุดเห็นไหมทุกอย่าง
มี income ครับมี income ครับ
อินคำอะไรฮะ
Carrot on a stick ครับ
โอ้ย skeleton สักเอ้ยผมเก็บธนูไว้ดีกว่าเผื่อไว้ใช้
มีเบ็ดตกหมูครับ
ผมต้องห้ามตายเด็ดขาดไม่งั้นดราก้อนบอลจะหายอีก เราจะเก็บดราก้อนบอลไว้ในถังดีไหมฮะ คุณว่าดีไหมครับ
แล้วแต่ครับ
ผู้ใหญ่บ้าน3อะไรเนี่ยโยกิโลบ เฮ้ย ไอ้เนี่ยโอ้มันมาเขาให้มาเต็มเลยครับเอาจดหมายวางไว้ก่อนครับ
ปกติ inbox ต้องอยู่ข้างล่างไม่ใช่เหรอครับ
เอ้ยแล้วจดหมายผมอยู่ไหนอะโอ้โหเขามาส่งจดหมายเอานี่ไงเขาเอาจดหมายเรามาเรียงไว้เต็มตรงนี้เลย
นั่นดิ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว เราได้ประตูมาแล้วฮะ คุณเป็นไรครับ
จดหมายกลับมาแล้วครับ
อย่าร้องสิครับอะไรนะครับ
ครับจดหมายกลับมาเต็มเลยครับ
อ๋อก็แสดงอยู่กับคุณสิครับ คุณอยู่กับคุณสิครับ คุณอยู่กับคุณมาตลอดก็อีก
ไม่ใช่ครับ
ขโมย สวัสดีข้าคือยูฟริกสตอมคล็อกข้าดีว่าในดินแดนแห่งนี้มีมังกรอาละวาดอยู่ หากเจ้าต้องการช่วยเหลือจงกลับมาหาข้า และส่งนักรบดราก้อนบอลไปช่วยท่านในการรบจึงเรียนมาเพื่อให้ทราบ
ก่อน
รักและปรารถนาจากเพื่อนน้องชาวสกายริม จุ๊กกู้จุ๊บจุ๊บลาเบอร์
ชาวอะไรนะ
<laughs> มาลงมาลาเบอร์อะไรครับ คุณบ้าแล้วครับ
ชาวอะไรนะ
คุณเอาไปอ่านเลยครับ เฮ้ย คุณเอามาอ่านดิ โอ้ยโอ้ยนั่นเนี่ย เอาไปอ่านเนี่ยฮะ โอ้โห อะไรเนี่ย จากโยกิ โลบ โอ้โห ยาลาไนกายาลาไนกายาลาไนกา โอ้ย คุณเอาไปเถอะ ผมไม่อ่านละ ข้าได้นำเบ็ดตกปลามาให้ท่านได้หาอาหารประทังชีวิตแล้วข้าขอโทษด้วยก่อนหน้านี้ข้าส่งจดหมาย
ไอ้พี่น้องชาวสกายริม
ข้าส่งหมูมาแทนม้า
เปิดเอง
<laughs> กาชาเล่าเฮดชาเล่าเฮ้ย ผมเห็นยุงอีกแล้วอ่ะ
กล้องเปิดเอง
ใครมาวนเวียน นี่ไง นี่ไง ยุง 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 เฮ้ย ผมได้หมูมาแล้ว ผมได้หมูมาแล้ว
กล้องเปิดเองอีกแล้ว
อะไรครับ เฮ้ย หมูติด
โอ้
เฮ้ยช่วยด้วยติด
คุณผมโดนตี
อะไรครับ เฮ้ย ช่วยดันหมูออกไปทีครับ
โดนทำร้ายครับ
ใครทำร้ายครับ
ไม่ทราบครับเมื่อกี้ผมโดนนางแปะเลยครับ
ยุงไงฮะ
เต็มหลัง
ผมบอกแล้ว คุณก็ไม่เชื่อผมอ่ะ คุณก็บอกว่ายุงไม่มี ไม่มี คุณบ้าไปแล้ว ยุงที่ไหนจะมียุงที่ไหนจะมียุง คุณบ้าครับ ไม่มี ไม่เชื่อผมครับ Don't be stupid
ใครเปิดเล่นครับ
ใครเปิดของเล่น
คุณช่วยผมด้วย <laughs> ผมกินกล้วยอยู่บนหลังคา ผักหมูไม่ได้ครับเนี่ย เฮ้ย ผมทำลายบะ
ผมซ่อนก่อน
ไปสิหมู โฮมเซตก่อนฮะ
ตู้เปิดเองครับ
ตัวบทเองฮะ ใครๆก็เปิดได้ครับ ถ้าเรามีปลาปีกอะ
ยังใครจมน้ำ
เป็นอะไรของคุณครับ ไม่เคยเห็นประตูบทเองเลยฮะ เฮ้ย นี่คุณเป็นหนักนะฮะเนี่ย
เปล่าครับผมเบานะ
ผม อะ เป็นเบา
ผมเบา
คุณตลกเหรอครับ
อะไร โอ้ยอื้อ
เอ๊ะ ผมไปแล้ว เดี๋ยวผมมานะครับคุณเพชร อ้าว เดี๋ยวผมมานะครับคุณเพชร เฮ้ย จดหมายจากผู้ใหญ่บ้านก็โอเคแล้ว เอ้ย ไม่ใช่ลงน้ำ ไม่ใช่ลงน้ำ หนูน้อย หมูน้อย ขึ้น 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 ขึ้นเร็ว ขึ้น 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 ฉันขี่ไอ้หมูวิ่งลุยท้องนา เฮ้ย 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 ไปสิครับ ผมว่าผมจะไปเนี่ย ไปตามหาป่าใหญ่อีกรอบหนึ่งอะ ผมเคืองซุนโกฮังมากเลยรู้เปล่าครับคุณเพชร
ผมยังไม่รู้เลยเขาเป็นใครครับ
ก็ไอคนที่มันหลอกเราให้เราไปป่าใหญ่ไง คุณจำไม่ได้เหรอ เอ้ยเดี๋ยวนะ เราไม่ได้ปลูกไผ่ไม่ใช่เหรอครับ แล้วหัว creeper ก็มาเยอะมันชักแปลกๆแล้วนะ แล้วแถม
นั่น สิ
ผลิตภัณฑ์ของเราก็โตขึ้นมา เราไม่ได้อยู่หลายวันผลิตภัณฑ์เราโตฮะ เอ้ยเราแค่ไปตายเกิดตายเกิดเอ้ยคุณตามผมมาฮะคุณตามผมมาเร็ว คุณตามผมมาอยู่ปะเนี่ยตามมาเร็วดิ โอ้คุณไม่ตามอ่ะ เนี่ยแล้วพอเวลาเราข้ามเขามันทำให้ผมนึกถึงตอนที่เราได้วิ่งรอบกองไฟนะครับเอ้ยรอบเขานะครับตึ๊บตึมตึ๊บเออตึ๊บตึมตึ๊บ <laughs> เออตึ๊บตึมตึ๊บตึ๊บตึมตึ๊บตึมตึ๊บ
ตุ่มพ่อคุณสบายดีไหมครับ
พ่อผมสบายดีครับแล้วพ่อคุณนะครับ
สบายดีครับ
ขอบคุณครับ ทำไมเดี๋ยวนี้คุณต้องถามถึงพ่อผมบ่อยมากเลยล่ะครับ
แล้วคุณบังคับหมูได้ด้วยเหรอนะอ๋อใช้ไอ้นั่นนี่เอง
ผมใช้ไอ้นั่นเนี่ย
ดูข้างหลังดิ มันตาม
แสดงว่ามันอยากกินแครอทนะฮะ ผมว่าเอ้ย เอ้ยผมว่าป่าเราไม่ได้มีอยู่แค่นี้นะฮะ
คุณสบายไปไหมครับ
สบายครับไม่ต้องกด W ให้เดินไปแบบ เหนื่อยๆ อุ๊ยโอ้โหยิ่งคุณผลักก็เหมือนกับ เบอร์2อะเทอร์โบขึ้น2เลย เนี่ย
ไปไหน
มันมีจดหมายอยู่ป่ะฮะไม่มีเลยใช่ไหมฮะ นั่นไงฮะผมว่า เอ้ยแครอทจะหมดแล้วอะฮะจากผู้ใหญ่บ้านนี้ให้มาก็ให้อันเดียวแครอทก็ไม่มี ผมว่ากลับเถอะครับจะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลานอ้าวเราจะทิ้งให้หมูน้อยอยู่ตรงนี้ฮะ หมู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 อย่าไม่เป็นไรนะหมูหมูจะกลับกับเราไหมหมูหมูน้อยนะนะนะหมูน่ารัก คุณเพชรครับไม่ช่วยหมูผมขึ้นน้ำหน่อยนะครับ
ไม่ครับ
หมูหมูครับหมูหมูครับ
คุณต้องช่วยมันเอง
อะไรนะครับ ผมว่าแถวๆนี้ต้องมีบ้านใครสักคนหนึ่งอยู่แน่นอนแล้วเพราะมันที่โล่ง สุดท้ายก็ไม่มีนะครับผมว่ากลับเถอะครับจะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน
อยู่ไหนเนี่ย
อะไรครับ
อ๋อเจอละ
ผมอยู่ตรงบ้านนั่นแหละกลับครับกลับครับกลับเถอะครับ
โอ้ย
อะตึ๊ดตึมตึ๊บตึ๊ดตึมตึ๊บอะตึ๊ดตึมตึ๊ดตึมตึ๊บตึมตึ๊บ
ไม่อยากอยู่คุณเลยอ่ะเดี๋ยวผมเจอกับความเป็นจริง
อาราบีอาราบูอาราบีอะไรครับ
ผมตีคุณเดี๋ยวผมกลายเป็นผุยผง
<laughs> ผมก็ไม่สามารถตีคุณได้หรอกนะกลายเป็นปุ๋ยผงว่าคุณก็ใช้หนะ ชุดเทพ โหเนี่ยเห็นไหมเราก็สามารถไม่สามารถฆ่าเราฆ่าแกงได้กันอีกแล้วเราจะรักกันต่อไปตลอดไปใช่ไหมครับคุณเพชร
ครับ
คุณนำผมเลยรู้สึกว่าแครอทผมใช้ไม่ได้การละหมดแล้วฮะกลายเป็นตกปลาธรรมดานี่เองฮะลาก่อนเจ้าหมูอยู่ที่นี่กับเมียลูกเมียแกแล้วกันนะครับ
ที่ผมฆ่าคุณได้
แล้วพ่อชะม้อยแม่ชะม้อยแม่ชะม้อยอยู่ไหนฮะตอนนี้ลูกชะม้อย
ที่จริงผมฆ่าคุณได้
หมูชะม้อยอะไรนะฮะ
คุณครับ
กลับบ้านนะครับจะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน
ครับ คุณ
อะไรครับ
ที่จริงผมฆ่าคุณได้นะครับ
แล้วไงฮะ คุณจะลองไหมล่ะครับ
อยากลอง ได้ครับมาปะล่ะ
เอาเลยครับ
คุณมองหน้าผม หันหลังครับหันหลัง
โอ้ยโอ้โห
อ้อ
ผมก็เพิ่งเห็นนะครับ <laughs> บินได้ด้วย โอ้พลังต่อยคุณก็อย่างพลังต่อยทอคุณต่อยที่คุณ
โอ้
โอ้โหผมฮาคุณจริงเลยฮะ ผมละฮาฮา กลับมาใหม่แล้วโอ้โหคุณนี่มัน ไม่ไหวอะ เฮ้ย จดหมายมาใหม่ ทาซุกิอาเบะ
โหเกาะพังเลยครับลองครับ
ทาคาซุกิอาเบะโอ้โหโดนใครนอกขันนอกคนในขาเนี่ยขันถูกกันไหนขันนี่ค่ะ คุณมาหน่อยครับผมมีเรื่องต้องให้คุณช่วยครับคุณเพชร
ครับ
อัมยาลาไนก้าอยู่ ได้ดอกไม้หลังบ้านเจ้านั่นแปลกประหลาดยิ่งนักจงตามไปและหาสิ่งที่เจ้าต้องการมันหมายฟาร์มว่าไงครับ
ผมไปผิดทางครับ ผมไป
คุณกลับมาบ้านเร็วๆครับเขาบอกดอกไม้หลังบ้านเราเฮ้ย
หาเฉยเลย
มันมีดอกไม้ตั้งแต่ตอนไหนครับคุณ เฮ้ย คุณเพชรครับ
ครับ
มีปริศนาอยู่หลังบ้านเราครับดอกไม้
จริงเหรอครับ
คุณไม่เชื่อผมว่ะครับ
ผมยังไม่เห็นเลยครับโอ้ยผมติดอะไรเนี่ย
เร็วๆสิครับ ติดอะไรล่ะเอ้าเฮ้ย creeper หายโห
เอ๊ะ
creeper หาย เฮ้ย
ไหน
ผมว่าผมเห็นยุงอีกแล้วนะนี่ไงนี่ยุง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 อยู่
ดอกไม้อยู่ไหน ยะ
นี่ไงคุณเห็นป่ะ เฮ้ยเราว่า
เฮ้ยเดี๋ยวเฉยๆผมจะซุ่มโจมตีดอกไม้
อะไร จะซุ่มทำไมล่ะครับบ้าแล้วครับคุณเขาบอกให้ตามดอกไม้ไปเอ้ยนั่น อุ้ยอุ้ยนะ
ดูผมจะซุ่มโจมตีดอกไม้ครับ
ดอกไม้นะครับผมดำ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  คุณผมเห็นคุณเอ้ยผมเห็นคุณด้วย
อุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ย
อะไรล่ะครับ นี่ตามผมมาสิ
โดนพลังงานแตะต้อง
เอ้าคุณร้องหนน่ะเฮ้ยทำไมคุณร้องหนน่ะ
อ้าว คุณหายอ่ะ
คุณร้องหนทำไมอ่ะ
ผมไม่ได้ต้องหนแต่คุณหายละ
อ๋อนี่ไง อ๋อมันไกลเร็วๆฮะตามผมมาฮะ ผมบอกแล้วไงฮะว่า ห้ามมาตรงนี้ บอกให้ตามตรงนี้ไปครับผมตามไปเถอะ มันนานเอ้าคุณหายไปแล้วตามดอกไม้มายังเนี่ย คุณเพชรครับ
ครับ
คุณตามดอกไม้มาอยู่ป่ะฮะ
ตามอือโอ้โหอะไรใต้น้ำมันกัดผม
มันมีด้วยเหรอครับ ไม่มีนะฮะก็มีแต่ฟองอย่างเดียวครับ
ผมเจ็บ ตัวผมไว้ให้ดีๆนะเดี๋ยวผมจะโดนกัด
ครับ เฮ้ยเฮ้ยผมเห็นฟองใต้น้ำครับ ผมว่าขึ้นบกนะครับเอ้าเฮ้ยดอกไม้หายครับ อ๋อดอกไม้อยู่ทางนู้นครับเฮ้ยมีทางลงครับ โอ้ยโอ้โห เฮ้ยคุณตีผมอะ
ยาสามดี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 
อะไรครับ เฮ้ยผมเจอทางลงแล้วครับ
ปิรันย่าโฟดีครับ
มีกล่องด้วยครับมีกล่องด้วยมันตึบตึมตึบตึบตึมตึบตึมตึบตึมตึบตึบตึมตึบตึบตึบเฮ้ยมีปลาหมึกด้วยปลาหมึกปลาหมึกปีศาจปะเนี่ย เฮ้ย มีทางลงอ่ะ เฮ้ยมาเร็วครับคุณ เฮ้ย จะลงดีไหมโอ้โห โอ้โหไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดามันเป็นดันเจียนเลยครับคุณ ไม่ธรรมดาจุกรูไม่ธรรมดา
ลงไปดีครับ
อย่า อย่า
เรารู้
โอ้ยตายตายจุกตายตาย
เฮ้ยไป อ๋อ
คุณครับขึ้นนะครับ <laughs> ขึ้นนะครับจะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน
ตาย ทำไมตายอ่ะ
ขึ้นนะครับ มันจะหมดอากาศหายใจแล้ว
ไม่ขึ้น ไม่หมดครับชุดเทพ
เออว่ะเฮ้ยชุดเทพเว้ยเฮ้ย
ไอ้ยะ
อะไรครับ
ดราก้อนบอล
ไหนครับ
ก่อนเกิดครับมังกรเกิด
ดราก้อนบอล ฮาซูฮัลโล
มังกรเกิด
โอเป็นคาโล
โอ้ข้างบนนี้ก็มีอากาศหายใจ
โดฮิปโป อ้าวเหรอครับ
<laughs>
งั้นเราอยู่นี่ก่อนฮะอยู่นี่ก่อนฮะนั่งคุณอยู่เฉยๆก่อนฮะ